อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การใช้งาน Microsoft Word นะครับผม แล้ววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวเรื่องอะไรล่ะ อ่า นะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องการเซตพวกค่าหน้ากระดาษกัน เอ๊ะ แล้วการเซตพวกค่าหน้ากระดาษเนี่ย เราอยู่ตรงไหนแล้วเนาะ จำได้ไหมเอ่ยว่า อันแรกที่เรามาเจอกันก็คือว่าการแนะนำเกี่ยวกับพวก ribbon นะครับ ซึ่งการเซตหน้ากระดาษต่างๆเนี่ยให้เรามาที่ ribbon ที่ชื่อว่าเค้าโครง แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราอ่านว่า layout นะครับ layout นะครับผม การเซตหน้ากระดาษเนี่ยมาอยู่ที่ระยะขอบนะครับ นี่ระยะขอบ ซึ่งระยะขอบเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถกำหนดเองก็ได้ หรือว่าจะใช้ตามที่ Word มันมีให้ใช้ก็ได้นะครับผม หลายคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการจะกำหนดเองทำอย่างไรนะครับผม เหมือนเดิมครับ ไปที่ระยะขอบเหมือนเดิม แล้วมาที่ระยะขอบแบบกำหนดเอง ปึ้ง <coughs> พอมาที่กำหนดเองปุ๊บ อ่า นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Dialog Box จะโชว์นี้ให้มาให้เราว่า อ่ะ เช่น เราเรียกขอบบน ขอบบนคืออะไร สังเกตนะครับ ตรงเนี้ย นี่ จาก จากตรงเนี้ย ขอบกระดาษบนสุดปุ๊บ จนถึงอะไร นี่ จนถึงตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เราเรียกว่าขอบบน นี่นะครับ ขอบซ้าย นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ สองจุดสี่ห้า สองจุดห้าสี่ เซน อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่คือขอบซ้าย ขอบบนอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ขอบซ้ายอยู่ตรงนี้ ขอบขวาอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้เนาะ สังเกตนี่คือขอบขวานะครับ ส่วนข้างล่างก็อยู่ข้างล่างไป นี่ข้างล่าง ข้างล่างเป็นยังไงเนาะ นี่คือข้างล่าง อ่ะ มาดูกันอีกทีเนาะ เปิดข้างล่างเราบอกว่าเท่าไหร่อ่ะ สองจุดห้าสี่ เหมือนกัน นี่ค่ะ ก็คือตั้งแต่ท้ายกระดาษขึ้นมา สองจุดห้าสี่ เซนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นะครับ แล้วคำถามก็ว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากกำหนดล่ะ อย่างไปเหมือนเดิมนะครับ ระยะขอบ แล้วก็ระยะขอบแบบกำหนดเอง ปึ้ง อ่า เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าข้างบนจะเท่าไหร่ ซ้ายเท่าไหร่ ขวาเท่าไหร่ ล่างเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับ format ที่เราได้รับมานะครับ ว่าจะให้เป็นรูปแบบไหน ถ้าเราบอกว่าข้างบนเนี่ยอยู่ที่จาก สอง สองจุดสี่ห้า เซน เป็น สาม เซน ปึ๊บ สาม เซน อ่า ล่างก็ สาม เซน อ่า สังเกตนะครับ ล่าง สาม เซนแล้วเนาะ อ่า ซ้ายเท่าไหร่ ซ้าย ห้า เซน อ่า ซ้าย ห้า เซน ปึ๊บ ขวาเท่าไหร่ สังเกตนะครับ มันเริ่มขยับแล้วเห็นไหม ซ้าย ห้า เซนอยู่อย่างนี้แล้วเห็นไหม เออ นะครับ อ่ะ ลองดูนะ ขวาเท่าไหร่ ขวาต้องอยู่ด้านนี้ชิดขวา สิบ เซน จึ๊บ มายัง เอามาไปเรื่องตัวอื่นก่อน ปึ๊บ อ่า มาแล้วเห็นไหมฮะ มันก็ขยับมาให้เรา ขยับตัวอย่างให้ อ่ะ เปลี่ยนจากข้างบนล่ะ จาก สาม เซน เป็น ห้า เซน ขยับมาที่อื่น มาละ ห้า เซน ตรงนี้เราสามารถปรับได้หมดเลย นะครับ ปรับได้หมดเลยว่าจะให้เป็นรูปแบบไหนอย่างไร นะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ นะครับ ผมขออนุญาตปรับเป็นค่าเดิมเนาะ สองจุดห้าสี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ สองจุดห้าสี่ เหมือนเดิม นะครับ ซ้ายก็ สองจุดห้าสี่ เนาะ สองจุดห้าสี่ โอเคเนาะ ปึ๊บ ขวาก็ สองจุดห้าสี่ โอเคนะครับ แล้วรูปแบบการวางแนวกระดาษจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้หมดเลย อ่า เคยเป็นอย่างนี้ มีทั้งแบบทั้งเอกสารแล้วก็จุดเริ่มนี้จุดตรงนี้เป็นต้นไปได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันแต่ละอันว่ามันทำอย่างไร นี่คือรูปแบบกระดาษนี่เป็น เอ สี่ ปรับได้เหมือนกัน จะเป็น เอ ห้า เหรอ ก็ทำได้เลือกได้หมดเลยครับ อ่า เราบอกว่าอ่ะ เราลองดูนะ ว่าตรงนี้เป็นแบบแนวนอน กดปุ่มตกลง ปึ้ง เห็นไหมฮะ มันก็เป็นแนวนอนให้ละ หลายคนตั้งคำถามดูยังไงเป็นแนวนอน นี่ เห็นไหมเอ่ย นะฮะ จากแนว ไอ้ ไอ้นี่คือแนวนอนเนาะ หลายคนบอก อ่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นแนวตั้งล่ะ เราสามารถมาเลือกตรงนี้ก็ได้เนาะ ยังเข้าโครงเหมือนเดิม การวางแนวปุ๊บ แนวตั้ง เห็นไหมเอ่ย เปลี่ยนเหมือนกัน น่า นะครับผม วันนี้ก็คือรูปแบบในส่วนของการจัดระยะขอบของไฟล์ นะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ